เออคือตั้งใจจะเอารถเขาเนี่ยไปชนบ้านเขาทำให้บ้านเขาเกิดความ
ถ้าเปิดถึงเก้าเซนแป๊บๆออกจริงๆเลยค่ะคุณ เจี๊ยบคุณเจี๊ยบคลอดลูกกี่คนละคะ คนแรกไหมหรือว่าไงแต่เขาคุณหมอบอกว่าคนแรกก็จะใช้เวลาหน่อย คนแรกจะใช้เวลาแบบในการรอปากมดลูกกว่าจะเปิดอะไรเงี้ยค่อนข้างนาน
เออเสือลำบากแล้วนะฮะ คุณผู้ชมครับ
อืมพี่หญิงหญิงสุดยอดมาก super mom ของแท้ห้าคน ใช่ ของใครเหรอ อุ้ยที่รักลองลองสิ <laughs> ลองสิ โอ้คุณเจี๊ยบคนแรกเลยเหรอแล้วใช้เวลานานไหมอ่ะเขาถามหน่อย ใช้เวลารอนานไหมกว่าปากมดลูกจะเปิดเก้าเซนสิบเซนอะไรเงี้ย <coughs> ลองสิ
แอปอะไร
ฮะ อะไรอ๋อ TikTok TikTok ขอบคุณค่ะ เอ่อหมิวถามว่าโรงพยาบาลกรุงเทพตรงเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
นั่นแหละ
มันถามในในไลน์
ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับคุณยายวัยแปดสิบเอ็ด
ผู้ชายหมดเลยห้าคนเหรอโอ้โหสุดยอดมาก แม่ต้องใช้ energy เยอะมากเลยนะสำหรับลูกผู้ชายห้าคน <laughs> แค่คนเดียวคือแบบโอ้โหมันแบบ energy ลูกผู้ชายเยอะมาก
แต่ได้โชคไม่ดีคือสามเมตรมันสูงอยู่นะนะ
ผ่าคลอดลูกสองขวบยังเจ็บแผลบางครั้งใช่ค่ะเพราะกลัวเราอยากอยากคลอดแบบธรรมชาติเพราะว่ามันมันฟื้นตัวไวแต่ถ้าเกิดผ่ามันก็นั่นแหละที่บอกแหละถ้าเกิดเราไปร้องเพลงบนเวทีแล้วมาเจ็บแผลมันก็จะไม่ค่อยสะดวกเรา ขอบคุณค่ะพี่กุ้งนาง น้ำคว่ำแตกน้ำคว่ำเลยนะน้ำคร่ำ <laughs> น้ำคร่ำแตกตอนตีสองคลอด เที่ยงคืนของอีกวันหูแต่ว่า ไม่ได้บล็อกหลังใช่ปะมันน่าจะทรมานอยู่เนาะ ใช่หนูว่าอยู่ที่ว่า อาการของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนจะ รับกับ เอ่อรับกับยาหรือรับกับอะไรเงี้ยคือไม่ เหมือนกันเลยอย่างเท่าที่ฟังมาของเพื่อน ก็อย่างเท่าที่ฟังมาของเพื่อนก็คือชิลมาก ไม่ปวดหลังไม่อะไรเลยนะคะแต่บางคนที่ในคอมเมนต์อะไรเงี้ยบอกว่าบล็อกหลังแล้วปวดหลังอะไรเงี้ยก็ แล้วแต่คนเลยมากกว่า แต่การที่กลัวมากๆเลยนะทุกคนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ เร่งคลอดอันนี้คือกลัว <laughs> เพราะว่า หลายๆคนที่บอกมาคือแบบการการถูกให้เร่งคลอดเนี่ยมันทำทำให้เราแบบเจ็บอะเจ็บแบบเร่ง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 อะไรเงี้ย อันนั้นคือแบบเสียว
ผมพี่หนึ่งเขาก็
แต่ถ้าเกิดโดนบล็อกหลังไปแล้วก็น่าจะสบาย
ก็คือตัดผมฟรีนะครับ
คลอดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ
ก็ยินดีเดินทางไปตัดผมให้ถึงที่บ้านด้
โอ้โหอันนี้เจ็บคูณสองเลยนะ คุณครูไทยอ่ะครูไทยรีวิวนะบอกว่าเอ่อคลอดธรรมชาติใช่ไหม โดนยาเร่งคลอด สองวันปากมดลูกยังไม่เปิดสรุปก็คือผ่านี่คือแบบโอ้เจ็บสองต่อเลยอ่ะสุดยอด
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองเนี่ยเคยทำอาชีพค้าขายนะ
พ่อกิ๊กนับวันรอแล้ว ใช่เร่งคลอดมันก็จะเจ็บในช่วงเวลาที่มันเร่งอะไรเนาะแต่กว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ก็คือแบบอืมมันก็ ต้องเจ็บอะ แบตจะหมดแล้ว กระตุกไหมอะทุกคนทุกคนดูเปาแล้วมันกระตุกไหม
เพื่อขอให้ตัวเองนั้นหายจากอาการเจ็บป่วย นะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากจะ
อ๋อคือมันปวดด้วยเนาะแล้วก็ โดนยาเร่งคลอดมันก็ มันก็ปวดกับปวดอะเนาะ
และตั้งแต่มาตัดผมฟรีนั้นเขาบอกว่า
<laughs> ต้องอดทนค่ะเห็นหน้าลูกก็หายเหนื่อยแล้ว กระตุกใช่ไหม แบตจะหมดค่ะทุกคนแบตจะหมดแล้ว อันไหนกดหัวใจให้หน่อยรัวๆให้หน่อย เดี๋ยวมารีวิวแล้วกันเนาะสำหรับการคลอดแบบเนี่ยคือคือเปาก็ไม่รู้หรอกว่าวันจริงอะเปาจะคลอดแบบไหนแต่กะไว้ว่าจะคลอดแบบธรรมชาติแบบบล็อกหลังซึ่งก็อยู่ที่คุณหมอประเมินด้วยนะว่าวันนั้นน่ะ ลูกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่ภาวนาให้คลอดธรรมชาติแบบบล็อกหลัง อืม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูให้ฟังแล้วกันมาเล่าประสบการณ์แล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะท้องแรก <laughs> แม่ไปคลอดวันไหนยังไม่รู้เลยค่ะแล้วแต่น้องจะมาเลย เดือนหน้าแหละเดือนหน้า ท้องสองเอาแฝดเอาทีละคนแหละแฝดคือแบบ มีความรู้สึกว่าต้องดูแลแบบ แล้วแต่เลยแล้วแต่ถ้าเกิดจะมาแฝดก็มาแต่ว่าอยากอยากเป็นธรรมชาติ ไม่อยากแบบว่า ไม่อยากทำวิทยาศาสตร์อ่ะ
จิตใจเนี่ย แข็งแรงร่างกายก็จะ
อันนี้กดยังที่รัก
ไปที่อำเภออรัญญประเทศ
ฮะ กดอยู่เหรอ
ต้องช่วยกันจับแล้วก็
จริงเหรอทำไมบนนี้ไม่ค่อยรัวเลย
ข่าวรายงานว่าคุณบุญธรรมอนุสิทธิ์หัวหน้าชุดอสรที่อรัญประเทศครับ
นี่เหรอเนี่ย ไหนอยากเห็นของที่รัก
มันต้องเสียบปลั๊ก
อ่ะเหรออ๋อต้องเสียบปลั๊กด้วยเหรอ ไม่ไม่ใช่แบบว่าทำที่ไหนก็ได้เหรอ
หายไปครึ่งราวแล้วนะ นี้เป็นของชาวกัมพูชาครับที่อยู่ในประเทศไทยนะ
อยากเห็นนะว่ารู้แค่ไหน
ระยะหลังไก่ชนหายทุกวัน
อ่าคุณธัญพรบอกว่า เคยคลอดธรรมชาติแบบบล็อกหลังแล้วค่ะ เล่าประสบการณ์ได้นะ <laughs> แม่ก็อยากฟังอยู่
ตรวจสอบพบว่าเป็นงูหลามความยาวสาม
ท้องแฝดเราเลี้ยง ท้องแฝด